โดนแล้วเว้ย สวัสดีครับมาที่เดิมนะครับ ซึ่งที่นี่เป็นแนวหินทิ้ง ตามที่เห็นเลยซึ่งก็ทำไปหลายคลิปแล้วนะ วันนี้คลื่นลมแรงนะแนวระหว่าง เกาะกูดกับเกาะช้างจะมีฝนนะ วันนี้ก็ เอาคันที่เพิ่งจะบิ้วเสร็จมาโดยใช้โคนคันของยี่ห้อหนึ่งนะน่าจะเห็นอยู่ เอามาบิ้วใหม่นะครับ ถือเป็นการเอามาลองทดสอบเป็นครั้งแรกนะครับหลังจากทำเสร็จ ก็มาคอยดูกันว่ามันจะได้ผลแค่ไหนนะครับ 7 ฟุตนะครับเวท87นะครับ โอเคครับ ทานกันนะครับ นี่ก็ตัวก็ กำลังกินนะ 3-4 นิ้ว แต่ไม่ได้คิดจะเอามันนะพอดีเดินไม่เห็นพอดี โดนแล้วเว้ย โดนจนได้แหมกัดหลุด ปลาเก๋า ไม่ใหญ่เท่าไหร่ หลายทีแล้วเมื่อกี้กัดแล้วดิ้นหลุดนะไม่รู้ตัวนี้ป่ะแต่กัดแรงนะแรงกว่านี้ แต่ตัว เกือบรุ่นแขนเหมือนกัน ถ้าแขนเด็กแต่โอเคอยู่แต่แขน คนถ่ายตัวใหญ่แขนใหญ่ โอเคปล่อย โหวันนี้โดน ปักขาดไปตัวอีกตัวเบ็ดง้าง เมื่อกี้กัดหลุด เที่ยวนี้กัดได้ตัวไม่รู้ปลาอะไรเป็นปลาเลยนะครับไม่รู้แต่ที่ขาดน่าจะเป็นปลาสากปอกนะตัวเล็กๆ ขาดไปตัว กัดหลุดหลายทีแล้วก็ได้ขึ้นมาตัว ผลงานก็คงมีแค่นี้นะครับไว้พบกันใหม่คราวหน้าแล้วกันเดี๋ยวมาแก้ตัวใหม่ โอเคครับ สวัสดีครับ